เอ้ย โอเคอยู่กับ ลุงโทนี่ชาวอีสานอาหารใต้นะครับ มา โอ้คือ perk ยังเขียวอยู่เลย <laughs> ทุบหน้าต่างก่อน perk ล็อกเครื่องเราไม่มีซะด้วย โอ้ ซ่อมไวจัด อะไรครับเนี่ย อันแน่อันแน่ทำแบบจะมาแบบกวนๆเนาะ เฮ้ยทำไมผมยิงไม่ออก เฮ้ยผมยิงอะไรของคุณวะเนี่ย balance เหรอ เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ balance landing แล้วจะลงมาทำไม พูดจริงนะ อย่าลงมาครับตะกี้จังหวะตะกี้ถ้าเกิดลงมาก็คือตายอยู่แล้ว มันจะยื้อเวลาได้เยอะกว่านี้ โอเคเราไป เครื่องต่อ อ๋ออันไหนนอ อันนี้ก็ได้ เอ๊ะรอยเท้า น่านน่านรอยเท้าว่าอยู่ของใคร ปั่นกันสนุกเลย นะแก ปั่นกันสนุกเลย ปั่นกันสนุก นี่แน่ รีโหลด เสาเยอะไม่เป็นไรหรอก เขาน่าจะฮิวกันตรงนู้นเลยครับน่าจะสด สดจัด ผมเห็นเขาแล้ว สวัสดีครับ อะไรของคุณครับเนี่ยอยากโดนตีเลยขนาดนั้น ฮะ คือไอตัวนี้หรือเปล่าที่มัน นั่นเรา อะไรของเขาครับเนี่ย ลงมาแล้ว เอ้ยผมทำอะไรของผมปืนมันเหวี่ยงปืนมันหนักมันหนักไงมันหนักที่ปืน <laughs> มันหนักปืน เฮ้ยใช่ตัวตะกี้ป่าวะผมว่ามันแปลกๆนะคือทำไมตะกี้มันน่าจะมีแทงหลังหรือเปล่า หรือมันไม่มีวะ เอาละหลอนละตะกี้ผมตีตัวไหนไปวะน่ะ แต่ผมว่าแถวๆนั่นไงมาละ เขาเล่นแต่พวกโซนแถวเนี้ย ไปไหนแล้วครับเนี่ยอย่าหาว่าผมเฝ้าเพราะว่าคุณปั่นกันตรงนี้ เยี่ยม เนี่ยอะไรของมันวะเนี่ย เอ้ยผมงงแล้วนะอ่ะอุ้มก็ได้อ่ะ เป็นไร มาเพื่อให้เพื่อนส่องไฟฉายให้ กูบอกจริงนะพูดจริงๆนะ มึงมาทำไม <laughs> มาทำไมครับเนี่ย โหน่าจะยกพวกกันไปเป็นกลุ่มเลยนะ น่า ผมจะยิงเขาแต่ยิงไม่ทันนะ นานนานนาน ทะลุหน้าต่างแรงทะลุนรกเลยเป็นไง ตรงนั้นมีคนอยู่ฮะ โอเคมาอุ้ม แถวนี้มีสู ไหม นี่ไงสู อะไรครับเนี่ย อะไรของคุณครับเนี่ยวางลงเลยจากนั้นก็ หายไปไหนครับเนี่ย ผมให้เขาดิ้นดีกว่ามา ให้เขาดิ้นเลย อะไรของคุณครับ ไม่รู้ผมจะแขวน <laughs> จะแขวน มันต้องแขวนประจานว่ะ เฮ้ยทำไมผมไม่เอาตีเครื่องมาตีตรงนี้วะ เจอละเจอละ ตัวจี๊ดตัวจี๊ด ว่าไงน้องจี๊ด ไปนู่นแล้วครับมีคนหนึ่งวิ่งขึ้นไป ไม่โดนเฉย ซ้ายขวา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 วิ่งไปวิ่งไปตอนนี้วิ่งได้วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเรื่อยๆอ้าว สุดเจ๋งซะงั้น วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปให้โลกไปวิ่งไปวิ่งไป มา แทงหลัง เอาให้ตายครับ ต้องเอาให้ตาย เข้ามาตรงนี้ ปึ๊บ เขาวิ่งไปนี่ จบนะไม่มีอะไรนะ โอเค เสาใกล้มันน่าจะโดนแบบลอง จ้องจะเล่นเสาแล้วฮะ ว่าแล้ว ทำอะไรของคุณครับเนี่ย โอ้ย ข้างบนมันซ่อมเสร็จไอ้ข้างล่างข้างล่างไอ้ตรงเครื่องล่าง โอเคเราสตันเครื่องให้มัน ช้าสักนิด ไอ้ตัวเนี้ยไอ้เนียคาสันเนี่ยผมจะเอาให้ได้เลยวะ นี่ไง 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 <laughs> อะไรของแกวะเนี่ย โอเค เราเอาเท่าที่ได้ไปฮะ เครื่องนู้นเครื่องนู้น ช็อตไป มานี่สิจ๊ะ คิดว่าพี่ไม่ยิงเหรอ ไม้บ้านนี้ยังไอ้นี่อยู่เลย อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ ทำไงครับเนี่ย ยังไงครับเนี่ย ยังไงครับเนี่ย ขอเก็บเนี่ยคาสันเลยนะฮะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวละ คือตัวนี้มันจุกอ่ะ มันเก่ง เอาจริงๆมันวิ่งเร็วเลย ผมวิ่งไม่ทัน สมควร ถ้าเกิดมันไปเปิดประตูก็เสร็จผมอะ โอ้ยิงไม่โดนอีก โอเค แทงหลัง วิ่งออก โอ้ยไม่น่าเลย เฮ้ย ไอ้นี่แน่เลยมันวิ่ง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 ครับวิ่ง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 เรากลับไปจุดเดิม เรายิงโดนถือว่าเรากำไรละ ผมยิงอะไรวะน่ะ เราต้องเฝ้าประตูอะครับ ผมขอเอามันลงก่อนเลย เฮ้ยไม่ได้ไอตัวนี้เฟส2ทิ้งหน้าประตูเลยครับ โอ้ยอยู่ไหนครับเนี่ย เฮ้ยนู่นนู่นนู่นอยู่นู่น โอเค <laughs> มา เขาหาหลุมเจอก่อนเอ้ยไม่ใช่เขาหาประตูแล้วก็วิ่งออกเจอก่อน ถือว่าดีครับเก็บ3ไปได้ถือว่าดีมาก